อะไรกันนักหนา พูดนานใครดูกันนักหนาว่าฉันกำลังขึ้นเครื่องบินนะ อะไร
กอนี้ต้องโค่นทิ้งแล้วมันเป็นตัวผู้ปลูกมาสิบปีไม่มีอ่ะป่ะ
ไหน
กอนี้แหละสละเนี่ย
ไหน
กอเนี้ยอันนี้เป็นตัวผู้หมดเลยใช้ไม่ได้
นี่ก็ไม่เอาไปไม่หนามเลย
ไหนฮะ
เนี่ย
ไม่อันนี้เป็นตัวว่าจะฟันทิ้งนะ ตอนนั้นซื้อมาตั้งสิบสองปีแล้วเนี่ยสิบสามปี
ใช้ไม่ได้ แต่ทิ้งซื้อแค่โลเดียวพอกินแล้ว สวยหนามทำเนี่ยแทงขาเจ็บเลย เจ็บไหนรู้เนี่ย เนี่ยของนี้ไว้ไหมเนี่ย ไว้
จะพูดต้นนี้ทิ้งได้ไหม
เออทิ้งนะ ถ้าไม่ทิ้งตัดทำแตกใหม่ไม่สูงเกินพยาขึ้นไม่เอา เป็นข้าวยังไง
ยังครับ
อะไรที่ไหน ข้าวที่ข้าวเที่ยงอะไรถามดูสิ จะเป็นส้มมาก่อน
อ่ะอ๋ออาเหรอครับ
เออ
อากินข้าวเหนียวหมู ที่เธอซื้อมาให้
กินหมู
ครับ
อันเนื้อนี่
อีกอันเนื้ออาไม่กินเนื้อครับ
เออ
เป็นปีแรกที่น้ำท่วมทาง
นั่นแหละรู้ไหม หลังไม่น่าอยู่น่าเที่ยวเดินชม ขอบอ้อขอบอ่างมีน้ำเต็มตลิ่ง โอ้นี่เป็นที่นา
เตรียมทำลอยกระทงเหรอครับ
เขาทำทำเนี่ยมันดูมันสวยอ่ะ ถ้าเรียนหูเรียนตายไหมเนี่ยนะ นี่สนุกขึ้นมาหาเก้าอี้เดียวเตียงผ้าใบมานอนเนี่ยเนี่ย เนี่ยผ้าใบมานอนเขาเนี่ย ดูปลาเนี่ยดูปลามันขึ้นบุ๋มบั๋มบุ๋มบั๋มเลย เนี่ยไม่ต้อง ลอยนี่ เนี่ยปลาเลยปลาขึ้น
เก่งจังเลย ทำตั้งกี่วันแล้วครับ
ทำสามชั่วโมง เมื่อวานขับไปหาหมอเมื่อวาน มันกลัวอยู่ไม้ไม้ไกลขวาง อันนั้นลิน บอกพวกนี้บอกแค่เล็กบอกว่าไม่ต้องกลัว พ่อนี่ไม้ไกลขวาง
อะไรนะ
พ่อไม้ไกลขวางไม่ใช่ไม้ไกลขวาง ไม่ต้องกลัว ไม้ไกลขวาง บอกได้ไง ใกล้ขวางก็เสร็จแล้วมึง ไม้ใกล้ขวางมาเลยอย่ารู้สึก
<laughs> ยังวัยรุ่นอยู่นะ
ไม่ต้องกลัว นายขอบตาทำสามชั่วโมงกลับไปหาหมอเมื่อวานบ่ายโมง
อืมเที่ยงเลย
อ่ะ
หมอไม่ถึง
อะไร
อ่ะ
เก้าอี้
ไปไป